สวัสดีครับนำคุณผู้ชมมาติดตามฟุตบอลรีโว่ไทยลีกเกมที่ธันเดอร์โดมสเตเดียมครับเมืองทองยูไนเต็ดพบกับโปลิศเทโรในส่วนของการบรรยายวันนี้มีผมวรปัตรอรุณภักดีและคุณเกลือกชัยคุณโทครับ
ครับเมืองทองยูไนเต็ดนะครับวันนี้มาในระบบ 4-3-3 นะครับ ส่วนแผงผู้เล่นของโปลิศเทโรเมื่อสักครู่นี้นะครับ ผู้รักษาประตูเป็นประสิทธิ์พดุงโชคกองหลังมีเฉลิมศักดิ์อักขีไอซักฮอนนี่ชุมพลบัวงาม ก็2ทีมนี้นะครับเจอกันมาเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับ เล่นกันที่สนามแห่งนี้โปลิศเทโรบุกมาเอาชนะได้2-1
นับถอยหลังเกมครับ2ทีมที่มีดีกรีเป็นแชมป์ฟุตบอลรีโว่ไทยลีกมาแล้วในอดีตนะครับเริ่ม battle ครับชุดขาวโปลิศเทโรนะครับอดีตแชมป์ลีกสูงสุด2สมัยเจอกับเมืองทองชุดแดงอดีตแชมป์ไทยลีก4สมัยครับ วีระเทพแทงตามช่องโอ้เป็นเกมที่สนุกในช่วงต้นเลยนะครับต่างฝ่ายต่างบีบกันแล้วมีฟาวล์ครับ และโปรแกรมพอดีนะครับเพราะว่าเกมที่2เจอบุรีรัมย์ซึ่งฤดูกาลที่เกมต่อไปเจอบุรีรัมย์ด้วยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวดูว่าผ่านเกมนี้หรือเปล่ายัดเข้าในมาเอาบอลซ้ายโอ้โห
โอ้โห
ลูกนี้ว่าเข้าประตูตัวเองไปหรือเปล่าครับจังหวะนี้โอ้โหพลาดครับต้องจับมาแล้วครับ
โอ้โห ดูครับจังหวะฟรีคิกแล้วกลายเป็นประตูขึ้นนำเลยครับของโปลิศเทโรกสิดิตแล้วโอ้โห
โอ้โห
ลูกโหม่งเนี่ยกลายเป็นว่า เหมือนจะโหม่งเข้าประตูตัวเองนะครับเดี๋ยวดูตรงนี้ครับ
ใช่ครับ
ดูช้าๆชัดๆตรงนี้
อดิศักดิ์ครับ
ครับโอ้โห อดิศักดิ์ไกรสอนครับ
โอ้โหพอดีเลย
โอ้โห ครับ
เปลี่ยนจุดครับเล่นนิดเดียวอ้าวเสียจังหวะยกลูกนี้อาจจะเป็นลูกสูตรหรือเปล่าโมงเข้าได้โอ้โห จังหวะนี้ไม่ได้ครับอดิศักดิ์เจ็บด้วยครับ
โอ้โหจังหวะทะยานมาของอดิศักดิ์ไกรสอนครับแต่ลูกนี้เนี่ยชะงักไปหมดเลยครับเอาดูครับแล้วเปิดมาเนี่ยเป็นลูกสูตรเลยครับเพราะว่าตรงหัวเป๊ะแล้วจะเข้า
โอ้โห
โอ้โหจังหวะที่
โอ้โห
เข้าชาร์จมาตรงนี้ของอดิศักดิ์ไกรสอนเนี่ย คือ ทิ้งมาทั้งตัวเหมือนกันคือศีรษะเนี่ยอาจจะไม่โดนนะครับ
ป๊อปดึงจังหวะข้างบนยังไม่ค่อยมีคนเติมครับรอจังหวะป๊อปแต่งเข้าขวาแล้วซัดลูกนี้เองเลยครับ
กดด้วยขวาเลยนะครับเบนเนป๊อป
บอลตัดกลับมาเสียการครองบอลอีกครั้งหนึ่งให้เข้ามาตรงกลางแปะเปลี่ยนแล้วซัดลูกนี้โอ้โห ได้ปั่นเน้นๆของทางซาดอร์บิซาเยฟครับ
โอกาสครั้งที่2ของเมืองทองยูไนเต็ดนี่โอ้โหถือว่าเป็นอีกครั้งที่ได้ลุ้นนะครับ ดูตรงนี้ครับบอลเวเนป๊อป ให้มาแปะทำชิ่งแล้วยิงตรงนี้โอ้โห
เปิดบอลยาวขึ้นไปครับประสิทธิ์แม่นด้วยครับแต่จังหวะโหม่งของอาทิตย์ยังมีตัวตามเก็บเจนพบกลับมา ชานุกูลอ้าวตอนนี้เจ็บแล้วทางฝั่งของโปลิศเทโรก็เตะออกให้เหมือนกันครับ
จังหวะขึ้นน่าจะมีไปโดนแขนอยู่บ้างเหมือนกันนะครับกับอาทิตย์ เดี๋ยวดูชัดๆตรงนี้ครับนี่ครับ จังหวะขึ้นกลางแขนมาด้วยครับทางอาทิตย์บุชินดา ดู VAR ด้วยนะครับ ก็ดูภาพช้าเพื่อให้ชัด ในการที่จะดู ดุลพินิจตรงนี้ครับแล้วก็ดูเจตนาของอาทิตย์บุตรจินดาว่าเห็นแล้วก็มองยังไง
เอาแล้วครับ
ครับ
แบบนี้เดินเข้าไป เรียกแล้วเป็นใบแดงเลยครับ
โอ้ ครับ
โอ้โห ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเพราะว่ามันเข้าสู่ช่วงท้ายของครึ่งแรกแล้ว ช็อตนี้จะดีที่สุดแค่ไหนครับเปิดมาเอ้าโอ้โหบอลมีเด้งซ้ายอีกทีหนึ่งแล้วยิงโอ้โห ผ่านหน้าปากประตูครับซาดอมิซาเยฟโอ้โหเหลือคนมาตะข่ายครับจังหวะนี้ไม่ได้
ให้ย้อนดูอีกทีครับจังหวะที่ซาดอมิซาเยฟยิงยังไงที่ไม่เข้าตรงนี้ครับ โอ้โหบอลมาตกเข้าเท้าซ้ายครับถ้าเท้าขวามุมมันอาจจะมากกว่านี้
ขวาสุดไปครับวิลเลนฟอฟ โยก มาแล้วก็เปิดเข้าตรงนี้คล้องแล้วหมุนดึงจังหวะไม่ได้ครับแล้วซัดลูกนี้ทิ้งอ้าวโห สุดๆไปเลยครับดึงจังหวะเล่นแล้วตีเสมอจนได้ครับเมืองทอง
โอ้ใจเย็นมากเลยครับโอ้โหแก้ตัวได้สำเร็จครับซาดอมิซาเยฟ ดูภาพช้ากันตรงนี้นะครับเปิดมา บอลมาเข้าทางไปยิงจังหวะแรกนะครับยังคึงหาช่องแล้วเนี่ยครับจังหวะ2ครับโอ้โห นิ่งมากๆนะครับผู้เล่นตรงนั้นของทางโปลิศเทโร 3-4 คนที่ล้อมรอบอยู่ ต้องพยายามหาจังหวะบล็อกนะครับเพราะว่าถ้าเข้าเลยบางทีก็อาจจะสุ่มเสี่ยงที่จะโดนจุดโทษแต่ตรงนี้เนี่ยหาช่องเจอแล้วโอ้โหยิงทะลุมา
บอลได้ทางกสิดิตนะครับ ชิงออกมาให้วันชัยเข้าซ้ายแล้วเปิดในมาเลยเอ้ามีจังหวะเลยชาโอ้โห
โอ้
เข้ามาพอดีนะครับเป็นจังหวะที่ชานุกูลโอ้โหตั้งเท้าไปเน้นแต่ว่าหลุดออกไปครับตามมาอีกทีหนึ่งเฉลิมศักดิ์มงเข้ากลาง กระดกเข้าไปเจนพบครับถึงด้วยแล้วซัดลูกนี้โอ้โหเสาแรกครับเนี่ยครับความมั่นใจครับพอยิงได้โอ้โหตรงไหนก็ซัดนะครับ
โอ้ทำเป็นเล่นไปครับโอ้โหปล่อยให้เคนพบที่ ตอนนี้เนี่ยโอ้โหผลงานดีมากๆนะครับได้จบตรงนี้ดูปล่อยบอลตก แล้วยิงยัดมาเลยครับโอ้โห
พัฒนากรคืนกลับมาแล้วเป็น action สุดท้ายจบ 45 ทีแรกยัง 1-1 ครับ
ครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ก่อนนะครับแล้วก็กลับมาติดตามการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังกันครับ
อยู่กับเมืองทองเนี่ยเป็นสำรองส่วนใหญ่ครับประสิทธิ์พดุงโชคแต่ก็มีโอกาสได้ยึดมือหนึ่งในช่วงหนึ่งสั้นๆเหมือนกันเปิดเข้าในตรงนี้โอ้โห ได้ลอยมามง แต่ว่าบังคับบอลไม่ได้มันแรงจริงๆครับวิลเลนฟอร์มอดิศักดิ์ยังพลิกไม่ได้คืนกลับมาสายของวีระเทพเปลี่ยนออกมาสุพรเลงแล้วยัดมาชาญลูกนี้โอ้โหทำสวยแล้วนะแต่ว่าไม่เข้ากรอบครับ
ดูตรงนี้เนี่ยเขาไปเขี่ยบอลมาแล้วก็ เพื่อนนี่แหละครับเปิดมาแทรกตัวเข้าไปยิงตรงนี้โอ้โหกลายว่า โดนไม่ดีครับเนี่ยครับโอ้โห
บอลเปิดเข้ามาโอ้พิชาโอ้โหอีกทีนึงครับเป็นอดิศักดิ์ไกรสอนอีกแล้วครับแล้วไม่ได้ครับ
โอ้บอลที่มงสกัดมาเสาแรกไม่พ้นเท่าไหร่
ตัดกลับมาครับ ทิ้งบอลมาที่ปุรเชษฐ์ ทักษะนี่ดีอยู่แล้วนะครับได้ซ้ายได้ขวาเอาแล้วครับบุญทวีเลือก คัดแบ็กกลับมายิงโอ้โหโดนไม่เต็มครับปรเมศวร์อาจวิไลโอ้โหรอจังหวะจนได้จบแล้วไม่ได้ครับ
ยิงปักไปเองครับโอ้โหโดนจับล้ำหน้าไปด้วยเอาบอลลงโอ้โหนิ่งเลยครับ นี่ครับโอ้โหล้ำหน้าไปแล้วนะครับ เอาสั้น
โอ้ยลูกนี้สั้นครับโอ้ย
โอ้โห
จังหวะนี้โอ้โหยกเท้าช้าครับ เดี๋ยวนะครับ เหมือนรู้สึกว่าน่าจะโดนไปก่อนแล้วด้วยนะครับชุมพลงานโดนเหลืองไปก่อนแล้วด้วยครับ
ครับ ครับ ทำให้ผู้เล่นของเมืองทองเจ็บดูตรงนี้ครับโอ้โห
โอ้โห ตรงนี้ชัดเลยครับ
ครับ
แล้วผู้ตัดสินควักเหลืองไว้รอแล้วครับ
ดูครับ ยกแบบ เนี่ยครับผู้ตัดสิน ให้เหลืองเหลืองแดงนะครับจังหวะนี้
วิลเลียมป๊อปครับไหลต่อมาแล้วซัดลูกนี้เปลี่ยนวิธีการดูบ้างครับเปิดอยู่หลายที่แล้วครับยัดเสาแรกไปเลยสุพร
สุพรก็ถนัดขวาอ่ะแต่มุมตรงนี้นะครับ
เปิดเข้ามาแล้วเทคลูกนี้บอกโอ้โหเรียบร้อยครับ2-1ครับโอ้โหเหลืองก็เหลืองไม่สนแล้วครับโอ้โหได้ประตูครับน่าจะเป็นปรเมศวร์อาจวิไลครับ
โอ้โห ดูจังหวะเปิดเป็นมุมมานะครับแล้วโอ้โหเสาแรก แหมตรงนั้นเนี่ยมีเขาคนเดียวด้วยนะครับแต่โอ้โหผู้เล่นของ โปลิศเทโรก็เข้ามาไม่ทันนะครับ เฉลิมศักดิ์ก็เซ็งตัวเองเลยครับตรงนี้ โอ้แต่เปิดแม่นมากเลยสุพร โอ้เสาแรกแล้วเช็ดมงเข้าไปนี่โอ้โหไปสนามยังเฮครับ โอ้โห
ปุรเชษฐ์ทอดสนิท ปุรเชษฐ์กะแหวกกะลุยสองตรงนี้เรียกฟาวได้ครับ
โอ้โหกล้ามากๆนะครับ
ขวาของทาง วิลเลียมป๊อปเล็งแล้วปั่นลูกนี้ก็หลุดออกไปเยอะครับ ปุรเชษฐ์ตัดเข้าในไปเลยครับเข้าเท้าซ้ายเล่นต่อแปะตรงนี้ดึงจังหวะเล่นแล้วไอ้สัตว์ลูกนี้โอ้โห
เดี๋ยวดูครับดูการเล่นมาดูโอ้โหดูโยกหลอกแล้วก็ซ้ายลูกนี้
สุพรขอลองเล็งแล้วซัดลูกนี้โอ้โหบอลเข้ากรอบก็ต้องปัดทิ้งเลย
โอ้โหยิงดีมากๆเลยนะครับแล้วบ่นเพื่อนหน่อยครับต้องออกแรงแล้วก็บินปัดดูครับยิง โอ้โหบอลเลยน้ำหนักทิศทางพุ่งมาจรวดเลย
จะจ่ายต่อให้กับทางไอแซคคอนนี่ก็ไม่ตรงครับ
โอ้โหสิงคโปร์จบเกมเลยนะครับเป็นเมืองทองยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะโปลิศเทโร2-1นะครับทำให้เมืองทองเก็บ3แต้มมีเพิ่มเป็น15แต้มนะครับ
และทั้งหมดนี้คือการถ่ายทอดในวันนี้นะครับผมวรปัฐอรุณภักดีและคุณเกิดชัยคุณโทงต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ